Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชา Keyboard เรื่องการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 ครั้งที่ 4 กันนะครับนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID-19. COVID-19 is a disease caused by a type of coronavirus. The CO stands for corona, which means crown. The VI stands for virus. The D stands for disease. The 19 was the year 2019 when COVID-19 was detected. People with COVID-19 usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้ง ที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับ 2 นิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนแบบฝึกหัด Fingering ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้ฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 2 มือซ้ายกันไปแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 4 มือซ้ายกันนะครับนักเรียน กุญแจซอลบรรทัดที่ 4 จะเป็นมือซ้ายนะครับนักเรียน 2 กับ 4 จะเป็นมือซ้ายนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับนับ two black key มา 2 คู่นะครับ one two เมื่อนักเรียนเจอ two black key คู่ที่ 2 แล้วนะครับ ให้นักเรียนวางมือซ้ายนะครับ นิ้วก้อยนางกลางชี้โป้ง นิ้วก้อยอยู่ที่ตัวโดก่อนนะครับนักเรียน เมื่อนักเรียนวางได้แล้วนะครับ นักเรียนมาดูในหนังสือเลยนะครับ นักเรียน ในหนังสือ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวซอลเหมือนกับมือขวาเลยครับ นักเรียนตัวซอลเลข 5 นิ้วเลข 5 คือนิ้วก้อยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นิ้วก้อยเราอยู่ที่ตัวโดนะครับ นักเรียนก็เอาทั้ง 5 นิ้วเลยครับ ถอยหลังไปหาตัวซอลโด ถอยหลังเป็นทีถอยหลังอีกเป็นลา ถอยหลังอีกเป็นตัวซอลนะครับ เราก็จะได้การวางนิ้วของมือซ้ายแล้วนะครับ นิ้วก้อยนางกลางชี้โป้งนะครับซอลลา ทีโด และเล นั่นเองนะครับ คล้ายๆกับมือขวาเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ octave นะครับ มือขวาเราจะเป็น two black key คู่ที่ 4 ใช่ไหมครับนักเรียน แต่มือซ้ายจะเป็น two black key คู่ที่ 2 และถอยนิ้วก้อยลงมาหาตัวซอลนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับวางมือซ้ายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาฝึกปฏิบัติกุญแจซอลบรรทัดที่ 4 ทีละ 2 ห้องช้าๆกันนะครับ เริ่มจากอ่านโน้ตกันก่อนนะครับ นักเรียนห้องแรกนะครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน มีโน้ตซอล ลา ที ซอลใช่ไหมครับซอลจะอยู่นิ้วก้อยซอล ลานิ้วนาง ทีนิ้วกลาง แล้วก็ซอลนิ้วก้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติกันเลยนะครับ one two three four ซอลลาทีซอล one more time one two three four ซอลลาทีซอล very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องที่ 2 กันนะครับ ห้องที่ 2 มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ลา ที เล และโดใช่ไหมครับ ลา นิ้วนาง ทีนิ้วกลาง เลนิ้วโป้ง โดนิ้วชี้ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันเลยนะครับ one two three four ลา ที เร โด one more time one two three four ลา ที เร โด very good มากครับนักเรียนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติทั้ง 2 ห้องนะครับ ห้องที่ 1 และห้องที่ 2 กันเลยนะครับนักเรียน one two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโด very good มากครับ one more time one two three four ซอลลาทีซอลลาทีเรโด very good มากครับ ต่อไปนะครับเรามาดูห้องที่ 3 และ 4 กันนะครับ นักเรียนห้องที่ 3 มีโน้ตอะไรบ้างครับ มีโน้ตทีลา เล และลานะครับทีนิ้วกลาง ลานิ้วนาง เลนิ้วโป้ง กลับไปลานิ้วนางนะครับ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันเลยนะครับนักเรียน one two three four ทีลาเลลา one more time one two three four ทีลาเลลา Good job ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องที่ 4 นะครับ ห้องที่ 4 มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ที โด ลา และซอลใช่ไหมครับ ตัวทีนิ้วกลางเหมือนเดิม โดนิ้วชี้ ลานิ้วนาง และซอลนิ้วก้อย เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันเลยนะครับนักเรียน One, two, three, four. ที โด ลา ซอล One more time. One, two, three, four. ที โด ลา ซอล ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติทั้งห้องที่ 3 และ 4 ต่อกันเลยนะครับ One, two, three, four. ที ลา เร ลา ที โด ลา ซอล One more time. One, two, three, four. ที ลา เร ลา ที โด ลา ซอล Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาปฏิบัติตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องที่ 4 กุญแจซอลบรรทัดที่ 4 กันเลยนะครับนักเรียน One, one, two, three, four. ซอล ลา ที ซอล ลา ที เร โด ที ลา เร ลา ที โด ลา ซอล One more time. One, two, three, four. ซอล ลา ที ซอล ลา ที เร โด ที ลา เร ลา ที โด ลา ซอล Good job. Very good มากครับนักเรียน
ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 จนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะครับ
แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 4 จำนวน 4 ห้องเพลง มือซ้าย แล้วถ่ายคลิปการปฏิบัติส่งนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ ตัวอย่างการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 4 ในแอปพลิเคชัน Perfect Piano นะครับนักเรียน อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนวางมือเหมือนที่มาสเตอร์สอนในคลิปการสอนนะครับ ในแอปพลิเคชันนะครับ เราจะวางมือซ้ายที่ two black key คู่ที่ 3 หรือตัว C แล้วก็เลข 3 นะครับ จะมีบอกอยู่นะครับนักเรียน นิ้วก้อยอยู่ที่ตัวซอล ลา ที โด เร เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียน one two three four ซอล ลา ที ซอล ลา ที เร โด ที ลา เร ลา ที โด ลา ซอล แบบนี้นะครับนักเรียน